คุณเป็นผู้จัดการที่มักพบว่าตัวเองคิดถึงงานจนดึกจนดื่นหรือไม่ หลังจากเลิกงานแล้ว คุณยังคงกังวลกับปัญหาเกี่ยวกับงานอยู่หรือเปล่า หรือคุณสามารถปล่อยวางและผ่อนคลายมันลงได้ หากคุณคล้ายกับผู้จัดการหลายๆคน คุณอาจรู้สึกว่าต้องคอยติดตามงานอยู่เสมอ แม้ว่าจะเลิกงานไปแล้วก็ตาม เพราะยังติดอยู่กับความรับผิดชอบในฐานะบทบาทของผู้นำ คุณอาจจะคิดว่าการทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเป็นวิธีเดียวที่จะประสบความสำเร็จ ผลลัพธ์ก็คือคุณพบว่าตัวเองตกอยู่ในความกังวลกับปัญหาของทีมงาน การคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาของลูกค้า หรือการวางแผนงานที่ต้องทำหลังจากที่คุณก้าวออกจากสำนักงานหรือปิดคอมพิวเตอร์ไปแล้ว การศึกษาล่าสุดพบว่าการคิดถึงงานอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ประสิทธิภาพในการเป็นผู้นำของคุณแย่ลงไม่ใช่ดีขึ้น และยังพบอีกว่าการไม่พักผ่อนจากงานในตอนเย็นเลย ส่งผลเสียต่อภาวะการเป็นผู้นำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เป็นผู้จัดการมือใหม่ เพราะมันทำให้พวกเขาหมดพลังใจไปซะก่อน แต่ในทางตรงกันข้าม ผู้นำที่สามารถหยุดคิดถึงงานในตอนเลิกงาน จะมีพลังเต็มเปี่ยมในวันถัดไปและมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุด และเพื่อทำความเข้าใจว่าเวลาหลังเลิกงานมีผลต่อประสิทธิภาพของการทำงานของผู้นำได้ยังไง จึงมีงานวิจัยที่ได้ดำเนินการศึกษาชีวิตประจำวัน เป็นเวลา 10 วันกับผู้นำ 73 คน ทุกเช้าก่อนเริ่มงาน งานวิจัยนี้ได้ขอให้ผู้นำบอกเล่าถึงประสบการณ์ในคืนก่อน และรายงานเกี่ยวกับการหยุดพักจากงาน และการครุ่นคิดเกี่ยวกับงาน จากนั้นทีมผู้วิจัยได้ตั้งคำถามกับพวกเขาว่า พวกเขารู้สึกมีพลังเพียงใดในระหว่างวันทำงาน และพวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับบทบาทของตนเองที่เป็นผู้นำได้มากน้อยเพียงใด ผลจากการศึกษาพบว่า เมื่อผู้นำสามารถแยกตัวออกจากงานในตอนเย็นได้ พวกเขารู้สึกมีพลังมากขึ้นในวันถัดไป ช่วยให้พวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับบทบาทของผู้นำของตนเองได้ดี ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นผู้นำที่ครุ่นคิดเกี่ยวกับงานในตอนเย็น พวกเขารู้สึกหมดพลังในเช้าวันถัดไป ทำให้พวกเขายากที่จะรับบทบาทเป็นผู้นำ การรับมือกับความรับผิดชอบในการเป็นผู้นำต้องการพลังงานอย่างมาก จึงส่งผลให้ผู้นำที่เหนื่อยล้า อาจไม่สามารถหรือไม่ต้องการที่จะเต็มใจที่จะทุ่มเทกับการเป็นผู้นำได้ ผลลัพธ์เหล่านี้มีความสำคัญไม่เพียงแต่สำหรับผู้นำหรือผู้จัดการเท่านั้น แต่ยังมีผลกับทีมงานอีกด้วย ผู้วิจัยได้ขอให้ทีมงานแต่ละทีมให้คะแนนประสิทธิภาพของผู้นำในทีมตัวเองในท้ายที่สุดของวันทำงาน ผลออกมาพบว่าผู้นำที่หยุดคิดถึงงานในคืนก่อน ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกมีพลังและเชื่อมต่อกับบทบาทผู้นำที่ดีในเช้าวันรุ่งขึ้น ถูกมองว่าเป็นผู้นำที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีอำนาจมากขึ้น ในขณะที่ผู้นำที่ครุ่นคิดเกี่ยวกับงานในคืนก่อน ทำให้พวกเขารู้สึกหมดพลังที่จะเชื่อมต่อกับบทบาทในฐานะผู้นำได้น้อยลง ถูกมองว่าเป็นผู้นำที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีอำนาจน้อยลง ดังนั้นผู้นำที่ตัดขาดจากงานในตอนกลางคืน จึงถูกมองว่าเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในวันถัดไป จากข้อมูลข้างต้นมีเหตุที่น่าสนใจว่า เราพบว่าผลกระทบเชิงลบจากการครุ่นคิดหลังเลิกงานมีความเด่นชัดเฉพาะสำหรับผู้นำที่เป็นมือใหม่ เพราะผู้นำที่ไม่มีประสบการณ์อาจพบว่าการครุ่นคิดหลังเวลางานนั้นทำให้เขาเหนื่อยล้าเป็นพิเศษ เนื่องจากพวกเขามีประสบการณ์น้อยในการจัดการกับความท้าทายของการเป็นผู้นำ การค้นหาจังหวะของการพักผ่อนและการฟื้นฟูหลังเลิกงาน จึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เข้าสู่บทบาทผู้นำเป็นครั้งแรก จากผลของการศึกษาข้างต้น เรามีข้อเสนอที่จะปฏิบัติได้จริงสำหรับผู้นำดังนี้ ข้อแรกคือการค้นหาวิธีการตัดขาดจากงานหลังเลิกงาน งานวิจัยข้างต้นเน้นย้ำว่าสำหรับผู้นำ การค้นหาวิธีที่จะตัดขาดจากความรับผิดชอบในการเป็นผู้นำหลังเลิกงานเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งผู้นำส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะทำงานมากเกินไป และรู้สึกว่าต้องพร้อมให้ทำงานอยู่เสมอ แต่ผลของการศึกษาข้างต้น ยืนยันถึงความถูกต้องของการตัดขาดจากงาน และใช้เวลาฟื้นฟูพลังกายพลังใจ ไม่ใช่คิดถึงแต่เรื่องงานไปจนดึกดื่น วิธีตัดขาดจากงานอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณได้พักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้งานอดิเรกใหม่ๆ การออกกำลังกาย การใช้เวลากับคนที่คุณรัก หรือแค่อ่านหนังสือเพื่อผ่อนคลายก็ได้ ลองค้นหากิจกรรมที่คุณชอบในตอนเย็นเพื่อเบี่ยงเบนความคิดออกจากงานออกไปให้ได้นะครับ ข้อที่ 2 คือการสร้างขอบเขตระหว่างงานกับบ้าน งานวิจัยข้างต้นยังชี้ไปที่ความจำเป็นในการสร้างขอบเขตทางจิตใจ ระหว่างงานและที่บ้าน โดยเฉพาะสำหรับผู้นำมือใหม่ ผู้นำมักมีอิทธิพลต่อมาตรฐานการสื่อสารสำหรับทีมของพวกเขา ดังนั้นการกำหนดชั่วโมงที่พร้อมให้ทำงานร่วมกับพนักงานอย่างชัดเจน อาจจะช่วยให้มั่นใจได้ว่ามีเวลาเพียงพอสำหรับทุกวันสำหรับฟื้นฟูจิตใจหลังเลิกงาน นอกจากนี้การสร้างแนวทางสำหรับตัวเอง เกี่ยวกับว่าเมื่อไหร่ที่การรบกวนเกี่ยวกับงานเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในช่วงเวลาหลังเลิกงาน อาจเป็นกรอบเวลาที่มีประโยชน์สำหรับทั้งผู้นำและทีมงานก็เป็นได้ ผลการศึกษาข้างต้น อาจยังให้ความรู้สึกสบายใจแก่ผู้นำที่อยู่ในช่วงต้นของอาชีพ ที่ต้องการแยกงานออกจากเวลาส่วนตัว แต่กังวลว่าการตัดขาดจากงานในตอนเย็นนั้น จะส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพของตน การศึกษาข้างต้นยังแสดงให้เห็นว่า ในสถานการณ์ตรงกันข้าม ผู้นำที่ไม่มีประสบการณ์จะถูกประเมินว่ามีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยทีมงานของพวกเขา เมื่อพวกเขาหลีกเลี่ยงการครุ่นคิดเกี่ยวกับงานในตอนเย็น เพราะพวกเขาจะมีพลังงานมากขึ้น และเชื่อมต่อกับบทบาทของผู้นำได้ดีในวันถัดไป และอีกหนึ่งข้อนะครับ คือการใช้เวลาฟื้นฟูเพื่อต่อสู้กับการหมดพลังกายพลังใจ และการเสริมสร้างตัวตนของคุณในฐานะผู้นำ สุดท้ายแล้วงานวิจัยชิ้นนี้แนะนำว่าผู้นำควรตระหนักถึงวิธีที่พวกเขาใช้ในเวลาหลังเลิกงาน เพราะคนเราต้องการพลังงานในเพื่อเชื่อมต่อกับบทบาทของตนในทุกวันทำงาน การเป็นผู้นำนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และผู้ที่รู้สึกสดชื่นในตอนเช้า อาจจะมีความพร้อมในการรับผิดชอบในการเป็นผู้นำมากกว่าผู้นำที่เริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกหมดพลัง ในท้ายที่สุด ผู้นำต้องมีความตั้งใจในการจัดการพลังงานของตนหลังเลิกงาน ยกเว้นในกรณีฉุกเฉิน เมื่ออยู่ที่บ้าน พวกเขาต้องตัดขาดจากความรับผิดชอบในการเป็นผู้นำ และชาร์จพลังโดยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัว หรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อความสนุกสนานอย่างเต็มที่ โดยสรุปแล้ว งานวิจัยชิ้นนี้ได้สรุปว่าการเป็นผู้นำที่ดีควรหยุดพักให้เป็น ไม่ใช่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการพักให้เป็นจะช่วยให้ผู้นำคนนั้นๆ รู้สึกเต็มที่และมีประสิทธิภาพมากขึ้นในวันทำงานถัดไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราไปในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเรา ขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube NewVeerachai เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเรา ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ ขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลัง แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ